เขียนสีเข้าไปในนี้ เสร็จแล้วก็จะเขียน เลข นัดอ่านใจนะว่าพี่มินเขียน เลขอะไร จำ
เลขคือกี่หลักก็ได้เหรอ
เลข ระหว่าง1 ถึง 1,000
ไอ้มินมันคินซ่าเกียวซ่ามันต้องเลข8อยู่แล้วป่ะ
เอ้ยมึงเฉลยวะแล้วก็สัตว์ไอสัตว์แล้วกัน
สัตว์นี่ โอเคอ่ะ
อืม นี่
อันนี้คือเฉลยนะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่ามินจะขยำทิ้งไปเลยเหรอหรือไง
เออจริง ๆ ก็ใช่นะ ดูเฉลยอันนี้นะวันนั้นนัดก็จะไม่รู้ละ
อ่า อ่าเออ
นะว่าเฉลยคืออะไรแล้ว
เออ
นะ นัด ต้องตั้งสมาธินิดนึง อ่านใจนะอ่านใจนะ
เดี๋ยวมึงเปิดไปก็ได้เพราะงั้นเดี๋ยวเขาลืมคนดูลืม
เอาเออเหรอ
อันนั้น
สีอะไรนัด
ส้มส้ม ส้ม
สีฟ้าครับ
เฮ้ย
เลขอะไรครับ1 ถึง 1,000
อืม
ไอ้เหี้ยเครียดจริงๆหน้านัดเครียดจริงๆ
อันนี้เดาเลยนะพี่999พี่
เฮ้ย เฮ้ย
สัตว์อะไรครับนัด
ผิดหมด
พี่มินนี่ มันน่าจะแมวครับ
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ครับเหลือเชื่อครับโอ้โห
โอ้โห มันแน่นอนอยู่แล้วพี่โอ้โห
สุดยอดมากเลย
บอกแล้วนี่ของจริงของจริง
กูต้ องรู้สึกยังไงเนี่ย
<laughs>